มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Master Key อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นช่วงเพลงพื้นบ้านกับครูสแตมและครูมหา
โลเอ้ยโล
เอาว่าเอาโล
เอ้ยโล ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายให้เป็นกอโล วันนี้ละฉันหวีผมเป๋แต่งตัวเท่เท่เดินออกมาโชว์
เอาว่าเอาโล เอ้ยโล
ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายให้เป็นกอโล
วันนี้และฉันหวีผมเสยสาวเห็นบอกเลยต้องทำตาโต
สาวสาวตาโตทำไมบอกมาไวๆไม่ต้องคุยโว
ตาโตเพราะเขากรีดเราฉันมีไข่เหาแล้วเท่าเม็ดแตงโม เอาโลเอ้ยโล
ขึ้นต้นอะไรก็ได้ แต่คำลงท้ายได้เป็นกอโล
รุ่นนี้เบอร์โทรไม่ต้องเอาแค่เบอร์ห้องอะอย่าลืมแชร์โล
ตัวฉันชอบกินแกงป่าตัวฉันชอบกินแกงป่าส่วนภรรยาชอบแกงเทโพ
โอ้ยโล เดี๋ยว อะไร ทำไมต้องฉันอะไรเงี้ย เรียนแบบใคร
ครูไง ก็ร้องตามครูมหา
อ๋อ
เอ้าวันนี้ลงคอโลแล้วยังไงเนี่ย
เริ่มต้นมาแกมีเหามี
เหาเกี่ยวกับเรื่องหัวเรื่องกระบาลกูเนี่ย
ก็พูดถึงเรื่องทรงผมแล้วกันทรงผมเหรอทรงผมคนไทยโบราณ วันนี้เราหยิบยกมาให้ดูกันบางทรง
เอามันมีอะไรบ้าง
ทรงแรกผู้หญิงผู้ชายเขาไว้ผมคล้ายคลึงกันมาก แต่ว่าทรงแรกครับผู้หญิงเนี่ยเขาจะไว้เขาเรียกว่าทรงขโดง
ทรงขโดง
หรือว่าโองขโดงก็ได้เรียกสองแบบ
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อรวบปึงแล้วก้าวไปตรงกลางกระหม่อมเนี่ยนะเรียกทรงขโดง
บางทีก็มีปล่อยอะไรม้วนอยู่ข้างบนเยอะแยะ
อ๋อนี่ทรงผมโบราณเลย
โบราณทรงโบราณ
สมัยไหน
สมัยสุโขทัยอยุธยาเนี่ยใช้มีทรงนี้
เขาเรียกทรงด้วยนะไม่ได้เป็นทรงเนาะทรงใช่ไหม
ทรงขโดง หรือว่าโองขโดงก็ได้
โบราณอาจจะเรียกทรงแต่เรามาเปลี่ยนเป็นทรงนะ
อาจจะได้ แล้วก็ไอ้ขโดงนี่เป็นว่าอะไรเหมือนกระโดงอย่างเงี้ยเหรออาจจะแบบ
มันกระโดง
ไปเนาะ
กระโดงนั่นแหละ
อาจจะเป็นกระโดง
เสากระโดง
มันสูงทรงต่อไปทรงอะไร
ทรงต่อมาในสมัยอยุธยาซึ่งเป็นทรง สมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยสมัยนั้นมีสงครามอยู่หลายครั้งจึงมีพระราชดำริว่าควรไว้ผมสั้นเหมือนกันหมด ก็จึงเป็นที่มาของลักษณะการโกนรอบศีรษะเหมือนกะลาครอบ
แล้วก็มีผมเดี๋ยวฉันมีแบบ
ดูอะไรของมันไหน
นี่ไงนี่ ปั๊บ
อ๋อ อันนี้
ใช่
นี่คือโกนรอบศีรษะกะลาครอบ
โกนรอบเลยเดี๋ยวคนเขาไม่เห็นไงเราต้องเป็นครูต้องสอนผสมสื่อไง
อ๋อ แล้วก็
เข้าใจแต่อย่างเงี้ยมันเหมือนหมวกเลยอ่ะ
ไม่อันเนี้ยเขาเรียกทรงมหาดไทยอย่างเงี้ย เป็นมหาดไทยก็ละ
กูรู้แล้ว
กะลาครอบแล้วก็หวีแสกตรงกลาง
นะ ใช่ ตรงนี้ใช่ไหม
นะครับอันนี้มหาดไทยนะครับ
ไอ้นี่มหาดไทยไอ้นี่มหาดกูแล้วเนี่ย
ทรงต่อมาก็เรียกทรงผมปีกผมปีกเนี่ยพอมาถึงในช่วงรัชกาลที่ 4 เริ่มมีการเรียนรู้วิทยาการต่างๆของตะวันตกข้างบ้างมีการเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวแล้ว
โอ้ยฉันชอบจังเลยทรงเนี้ย
ทำไม
มันไม่หวั่นไม่หวั่นมามาก กระพือไปดินออกเองได้
มีปีกก็คือตัดผมทรงปีกก็คือโกนรอบแต่ว่าตัดสั้นโดยรอบนะครับปล่อยไว้ยาวพอประมาณ
อ๋อแบบนี้ลักษณะเดียวกันแต่เป็นของผู้หญิง
ใช่ ใช่
มหาดไทยนี่ของผู้ชาย
ใช่ทรงต่อมาเขาเรียกทรงดอกกระทุ่ม เป็นที่นิยมกันในช่วง
ทรงดอกกระทุ่ม
รัชกาลที่ 5 เป็น
อ๋อเป็นทุยๆข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่เป็นแบบเป็นทรงส่วนใหญ่เป็นทรงผู้หญิงไว้
ผู้ชายก็ยังมหาดไทยเหมือนเดิม
ใช่เป็นทรงตัดทั้งศีรษะแล้วก็ปล่อยให้ยาวชี้ขึ้นมาเล็กน้อยคล้ายดอกกระทุ่ม
อ๋อแล้วมีอะไรอีกไหม
แล้วก็อีกอันหนึ่ง ทรงญี่ปุ่น
ใช่แบบนี้ไหมลักษณะแบบนี้ไหมเนี่ยญี่ปุ่น
ไหนแล้วใส่ได้
เนี่ยใส่เนี่ยนะ
มันจะพองๆอ่ะ
เอางี้อ่ะไหนรู้ประวัติดิลองเล่าสิ
ฮะ
ประวัติว่าไง
ทรงญี่ปุ่นนี่กะ ทรงญี่ปุ่นนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5โดยเจ้าดารารัศมีทรงเห็นเมียของราชทูตที่มาเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยนั้นเข้ามาในประเทศ
เหรอ
ทูตประเทศอะไร
ทูตประเทศญี่ปุ่นไง
อ๋อก็ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
ก็ญี่ปุ่นนี่แหละก็เลยทรงมันทรงนี่ใช้ได้จากเคยเห็นผู้หญิงญี่ปุ่นที่ใส่กิโมโนไม่ใช่เกล้าผมตั้งเป็นบังเกอร์ขึ้นมาอย่างงี้นะแล้วก็บอกให้ผู้หญิงฝ่ายในทั้งหมดของวังท่าน
อ๋อ ในตำหนักของเจ้าดารารัศมี
เกล้าผมเป็นทรงนี้กันทั้งหมดเลย
อ๋อ
ก็เลยเรียกเป็นทรงญี่ปุ่นหรือทรงญี่ปุ่นนั่นเอง
อ๋อก็มาจากพระราชายาเจ้าดารารัศมี
ใช่
วันนี้ก็พูดถึงเรื่องทรงผมกันแล้ว
ใช่
เราก็โชว์เพลงพื้นบ้านกันเรื่องทรงผมเลยแล้วกัน
เอาต่อเนื่องเลยเหรอ
ทรงในอดีตเลย
เอาทรงในอดีตมีอะไรบ้าง
เอาเป็นเพลงฉ่อยแล้วกัน
เอาว่าไปสิเอา
เฮงเอยพูดเรื่องทรงผมกันแล้วนอทรงเผา มีมาแต่เก่าก่อนเราเกิดกายมาแต่โบราณบรรพบุรุษว่ารายทรงสวยสุดนะไม่ต้องสงสัย ฉันจะขอถามว่าใช่จะลามลุกเฮ้ยว่าฉันจะขอถามมาใช่จะลามลุกจะถามว่าผมจุกเป็นยังไง